สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง D.I.Y By Nano Channel ค่ะ วันนี้นาจะมาพาทุกคนทำเหรียญโปรยทาน เป็นน้องพวงมาลัยจิ๋วน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ นี่นะ ด้านหลังเราสามารถใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีดอกรักพลาสติกค่ะ มินิโรสสีตามชอบนะ ลูกปัดขนาด ห้า มิลค่ะ กุหลาบล้อมเพชร หมวกครอบทรงแก้วขนาด สิบเอ็ดจุดห้า มิลค่ะ กระพวน อันนี้ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ และอันนี้นาไม่มั่นใจนะคะว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่น่าจะจัดอยู่ในของตกแต่งที่เป็นตระกูลหมวกครอบค่ะ และริบบิ้นนะคะที่นาจะใช้ในวันนี้เป็นริบบิ้นกากเพชรขาวนะคะ ใช้ความยาวอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่ เซนติเมตร จำนวน สี่ เส้นค่ะ เข็มและด้ายค่ะ ดิ้นเส้นใหญ่ค่ะ และอุปกรณ์อื่นๆที่น่าจะไม่ได้ยกโชว์ให้ดูนะคะ อย่างเช่น กรรไกร ปืนกาว เทียน ไม้บรรทัด อันนี้นาไม่ได้โชว์ให้ดูนะคะ อุปกรณ์ของเราก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาทำในส่วนของตัวลูกส้มกันก่อนเลยนะคะ ใช้ริบบิ้นที่เราเตรียมไว้ค่ะ จับปลายริบบิ้นทั้งสองด้านพับทบลงมาเข้าหากัน โดยให้ส่วนปลายของริบบิ้นเยื้องกันเล็กน้อยประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรค่ะ จากนั้นให้เราพลิก นำริบบิ้นเส้นยาวไว้ด้านบนก่อนทำการขึ้นฐานค่ะ วิธีขึ้นฐานเราจะแยกริบบิ้นออกมาแบบนี้นะคะ เส้นที่สอง คล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม คล้องเส้นที่สอง และเส้นที่สี่ คล้องเส้นที่สาม นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องของเส้นที่หนึ่งค่ะ ได้ฐานสี่แบบนี้แล้วนะคะ ต่อมาให้เราขึ้นฐานแปดค่ะ จับริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างพาดทับขึ้นไปด้านบน แล้วก็จับหมุนค่ะ เส้นที่สอง จับพาดทับขึ้นไปเหมือนเดิมค่ะ เส้นที่สาม และเส้นที่สี่ เราจะสอดล็อกริบบิ้นที่ช่องนี้ค่ะ ได้ฐานแปดแบบนี้แล้วนะคะ ต่อมาให้เราจับริบบิ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ โดยเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง และเส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ ด้านบนจะมีริบบิ้นสี่เส้น และด้านล่างจะมีริบบิ้นสี่เส้นเท่ากันนะ ให้เราจับริบบิ้นเส้นบนริมสุดนะคะ ปล่อยลงค่ะ เส้นด้านล่างนำขึ้นมาทับ เส้นบนปล่อยลง เส้นด้านล่างนำขึ้นมาทับ เส้นบนปล่อยลง เส้นด้านล่างนำขึ้นมาทับ เส้นบนปล่อยลง และเส้นด้านล่างนำขึ้นมาทับค่ะ ด้านบนมีริบบิ้นสี่เส้น และด้านล่างจะไม่เหลือริบบิ้นแล้วนะ ให้เราปล่อยริบบิ้นเส้นริมสุดวางลงค่ะ เหลือริบบิ้นตรงนี้อยู่สามเส้น จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่ง สอดเข้าใต้ช่องแรกที่อยู่ด้านล่างค่ะ เส้นที่สอง สอดลอดผ่านสองเส้นค่ะ เส้นที่สาม สอดลอดผ่านสามเส้นค่ะ ได้แบบนี้ ให้เราใส่กระพวนลงไปในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็จับดึงให้กระชับ ได้ประมาณนี้ จับพลิกหงายขึ้นมาค่ะ เราจะหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ โดยเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะ และจับนับอ้อมไปสามเส้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม วางหน้าช่องของเส้นที่สามค่ะ เส้นถัดมาทำเหมือนเดิมนะคะ จับนับอ้อมไปสามเส้นเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ เส้นถัดมาจับนับอ้อมไปสามเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม เส้นต่อมานะคะ จับนับอ้อมไปสามเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม เส้นสุดท้ายค่ะ อ้อมไปสามเหมือนเดิม แบบนี้ เราจะเหลือริบบิ้นตรงนี้อยู่สามเส้นนะคะ ให้เราจับริบบิ้นเส้นริมสุด สอดเข้าลอดช่องที่อยู่ตรงนี้นะคะ เส้นที่สองค่ะ สอดลอดผ่านสองเส้นค่ะ เส้นที่สาม สอดลอดผ่านสามเส้นค่ะ แบบนี้ จากนั้นจับดึงให้กระชับค่ะ ประมาณนี้ จับพลิกลงด้านล่างค่ะ เราจะสอดเก็บตามแนวโดยให้ผ่านริบบิ้นทั้งหมดสามเส้นค่ะ แบบนี้ ทำให้ครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะ จากนั้นจับดึงให้กระชับค่ะ ประมาณนี้ จากนั้นจับพลิกหงายขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ สอดลอดผ่านสามเส้นเหมือนเดิมค่ะ ประมาณนี้ จากนั้นตัดส่วนเกินทิ้งเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวเราจะมาทำการประกอบตัวพวงกันนะคะ เดี๋ยวนาจะใช้เข็มนะคะ ไปลนที่เทียนนะคะ แล้วก็จะมาเจาะรูตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็ เล็งนะคะ แล้วก็เจาะลงไปแบบนี้ วิธีนี้นะคะจะทำให้เราต่ออุบะได้ง่าย แล้วก็ริบบิ้นไม่แตกด้วยค่ะ อ่า ต่อมานะคะ เราก็จะมาร้อยอุบะค่ะ ก็ ขมวดปมนะคะ แบบนี้ แล้วก็ร้อยดอกรักเข้าไปค่ะ จากนั้นก็หยดกาวลงไปนะ แล้วก็นำมินิโรสนะคะ มาเสียบใส่ลงไปค่ะแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงปมนะคะ ให้มาติดอยู่ตรงนี้ค่ะ ใช้กรรไกรตัด ส่วนเกินทิ้งนะคะ แล้วก็ร้อยหมวกครอบลงไป แล้วก็ตามด้วย ลูกปัดค่ะ แบบนี้ ส่วนอีกหนึ่งฝั่งนะคะ เราจะร้อยลงไปแบบนี้เลยค่ะ โดยที่ไม่ได้ร้อยผ่านเข็มนะคะ ก็คือใส่ด้ายลงไป ในลูกปัดไปเลยค่ะแบบนี้ อันนี้เราจะขมวดปมเหมือนเดิมค่ะ หยดกาวลงไปนะคะ ก็เสียบมินิโรสลงไปค่ะแบบนี้ นี่ค่ะ เราก็จะได้ลูกอุบะหน้าตาแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะมาเสียบอุบะนะคะ เข้ากับตัวลูกส้มค่ะ ก็จับดึงให้เท่าๆกันนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็มัดค่ะ ติดกาวลงไปตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็เอากุหลาบล้อมเพชรนะคะ มาใส่ตรงกลางตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราใช้ไม้บรรทัดค่ะ มาวัดความยาวของดิ้นเส้นใหญ่นะคะ ขนาดนี้เลือกตามความชอบได้เลยนะคะ ว่าอยากได้แบบหูสั้นหรือหูยาวนะคะ อันนี้นาจะวัดแค่ประมาณ เจ็ดจุดห้า เซนค่ะ วัดไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอากรรไกรตัดค่ะ ได้แบบนี้ ก็ให้เราใช้ด้ายนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดลงไปในตัวหมวกครอบนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ดิ้นนะคะ คล้องไปที่ด้ายอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้ แล้วก็ค่อยๆจัดรูปทรงให้สวยงามนะคะ จากนั้นเราก็จะหยอดกาวร้อนลงไปค่ะ หยอดลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาไปติดบริเวณตรงนี้ข้างบนนะคะ เอามือกดไว้ก่อนนะคะ รอจนกว่ากาวจะแห้งค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พวงมาลัยจิ๋วของเรา เป็นยังไงบ้างคะ น่ารักหรือเปล่า หากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้นาด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ